The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของคุณพิมดาวสุขาหุด Creative Director คนเก่งจากแบรนด์ Slesit เปิดแบรนด์ใหม่ Sincerely Yours The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นพิเศษสุดๆนี้กับ topic ว่า Sincerely Yours เปิดคอลเลกชันแรกด้วยเสื้อผ้าสบายๆ ไว้เป็นชุดสามัญประจำบ้าน The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ Creative Director แบรนด์ Slesit มองเห็นถึงความต้องการของลูกค้าที่ให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของการแต่งกาย แม้ว่าจะเป็นชุดลำลองสวมใส่ในบ้านหรือว่าในวันสบายๆ จึงได้สร้างลายเสื้อผ้ากลุ่ม Casual Wear หรือว่า Lounge Wear ขึ้นมาใหม่ ภายใต้แบรนด์ Sincerely Yours ประกอบด้วยเสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายหรือที่เรียกว่ายูนิเซ็กเสื้อผ้าเด็กและอ c เซสซอรีที่ประกอบไปด้วยกระเป๋า ผ้าเช็ดหน้า ปกคอเสื้อ ผ้ากันเปื้อนเด็ก โดยคุณพิมดาวบอกถึงความพิเศษของแบรนด์ Sincerely Yours ว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไร้กาลเวลาด้วยลวดลายและเนื้อผ้าที่คงความคลาสสิก ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่สิบปี พร้อมทั้งลูกค้าสามารถสั่งทำ custom monogram หรือว่าการปักอักษรย่อสำหรับใครที่ต้องการส่งต่อเป็นของขวัญอีกด้วยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าแบรนด์ Sincerely Yours เนี่ยเน้นถึงไลฟ์สไตล์เป็นเสื้อผ้าที่ ไร้กาลเวลาไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับแฟชั่น แต่ว่าเป็น necessity ที่ทุกคนควรจะมีไว้ในตู้เสื้อผ้าใส่ตั้งแต่เรานอนจนถึงเราตื่น หรือว่าพิเศษพอที่เราสามารถจะนำเสื้อผ้าเหล่านี้ไป mix and match แล้วใส่ในชุดทุกวันด้วยก็ได้ แล้วเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้มันก็ จะเน้นการปัก custom monogram ด้วย อย่างเช่นเราจะมีปก collar ที่สามารถมาสั่งปัก custom monogram ของ ผู้รับก็ได้ หรือว่าอาจจะสั่งให้ตัวเองก็ได้ หรือว่าการซื้อเป็นของขวัญมอบให้คนอื่นก็สามารถมาสั่งปักเพื่อเป็นของขวัญได้ด้วยค่ะ
และแรงบันดาลใจสำคัญของคุณพิมดาวในการสร้างสรรค์คอลเลกชันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของทุกคน โดยจะไม่เน้นไปในเรื่องของแฟชั่นที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ จะเน้นเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่า
น่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตจริงมากกว่า มันไม่ใช่แฟชั่นที่ pretentious หรือว่าเป็นแฟชั่นที่มันเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา หลาย ๆ คนที่อาจจะชื่นชอบ Tressis อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่า Tressis อาจจะ มีความแฟชั่นหรือว่ามีความแฟนซีเยอะ แต่ว่าเสื้อผ้าของ Collection Sincerely Yours ก็จะถูก tone down แล้วก็นำเอา silhouette คลาสสิกของ Tressis เนี่ยมาปรับใช้โดยทำให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นค่ะ
เป็นแบรนด์ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย และสามารถนำมา match และปรับเปลี่ยนออกมาได้หลายลุคแบบนี้ ไม่แปลกเลยค่ะที่เธอจะบอกว่านี่คือชุดที่ควรจะมีติดไว้ในตู้เสื้อผ้าทุกบ้าน The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของหม่อมราชวงศ์สุทธิพานี ยุคล ราชนิกุลคนสวยและเจ้าของร้านอาหาร Garden of Dream ที่ตอนนี้เธอเปลี่ยนนิสัยการทานจนหุ่นออกมาสวยเช้ง The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่พิเศษสุดๆนี้กับ topic ว่า หม่อมราชวงศ์สุทธิพานียุคลห่วงอ้วนปรับเมนูร้าน Garden of Dream เป็นจานสุขภาพ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีกุลติดดินและชอบการทานเอามากๆ จนถึงขนาดเปิดร้านอาหารเล็กๆ บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองชื่อร้านว่า Garden of Dream แต่เพราะนิสัยรักการทานมากไปหน่อยนั่นเอง น้ำหนักของเธอจึงขึ้นพรวดๆแบบไม่รู้ตัวมาถึง 15 กิโลกรัมทำเอาเธออยู่เฉยไม่ได้ ต้องไปหาสูตรลดความอ้วนที่ไม่ต้องการอดอาหารจนผอมโซ แต่เป็นการแบ่งหมวดอาหารที่สามารถทานได้ และคำนวณสารอาหารในแต่ละจานให้พอดีพอดีกับพลังงานที่ใช้ในแต่ละวัน หรือที่เรียกกันว่า Ketogenic Diet และหลังจากที่เธอได้ลองสูตรนี้ก็พบว่าได้ผลดีมากๆ เธอเลยมีความคิดที่จะนำมาใช้กับร้านของเธอดูนั่นเองค่ะ
จริงๆนุ่นทำร้านอาหารแล้วก็คือนุ่นเปิดร้านอาหารชื่อ Garden of Dream เปิดมา 3 ปีแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยกำลังเปลี่ยนธุรกิจนิดนึงให้มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น เพราะว่าตั้งแต่เปิดมานี่ 3 ปีใช่ไหม3 ปีแรกน้ำหนักขึ้นมา 15 โล เราก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ถูกต้องละอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าการกินเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสุขภาพอะค่ะนุ่นก็เลยคิดว่าลองกับตัวเองเลยดีกว่าหาวิธี diet ที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าลอง test แบบ มันเรียกว่า ketogenic diet นะคะมันจะเป็นการ diet โดยใช้ high fat ทำอาหารอร่อยๆ แต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอะอร่อยด้วยได้รสชาติแล้วก็ผอมด้วยเลยก็คือเริ่มจากตัวเองก่อน เพราะว่าอยากผอม ก็ลองทำแล้วก็กินติดต่อกันประมาณ 2 เดือน น้ำหนักลดจริงก็เลยเริ่มแบบว่าคิดว่าที่ร้านเราเปลี่ยนคอนเซปต์ดีกว่านิดนึง ก็เลยทำเป็น Delivery พวกอาหารเพื่อสุขภาพด้วย เพราะว่านุ่นทำอาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะนุ่นก็เลยปรับสูตรแล้วก็เลยทำขนมเหมือนคัพเค้กที่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีแป้ง ก็คือใช้แป้งมะพร้าวมาเป็น base ทำขนมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือทำเองแล้วก็ทำค่อนข้างบ่อยเพราะว่าตอนนี้ก็มีลูกค้าพวก Delivery อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำเป็นคนทำให้ คือที่แรกน้ำหนักนุ่นขึ้นมาแบบ 15 โลใช่ไหมตอนนี้ลงไปแล้ว 7 ก็ยังเหลืออีกครึ่งทางอะไรเงี้ย
เห็นว่าลดมาได้ครึ่งทางแล้วอีกครึ่งทางเหลือแป๊บๆ เดี๋ยวก็กลับมา fit and firm เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของนางเอกสาวขายาวแพนเค้กเขมนิจกับกระแสที่ลือกันว่าเธอเตรียมออกจากช่อง 7 The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นฮอตสุดๆนี้กับ topic ว่าอยู่หรือไปแพนเค้กเขมนิจจามิกรยังไม่ต่อสัญญาช่อง 7 The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะลือกันสนั่นเอาเรื่องกับข่าวว่าสาวแพนเค้กเตรียมเปลี่ยนวิกไม่คิดต่อสัญญาช่อง 7 ที่ตอนนี้เหลืออยู่อีก 1 ปีสำหรับเรื่องนี้แพนเค้กเธอได้บอกว่าเรื่องสัญญากับทางช่องนั้นยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 1 ปี และก็มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ยังยืนยันว่าไม่ได้มีช่องอื่นมาจีบ และเธอก็ได้รับโอกาสจากทางช่องมาตลอด ส่วนในเรื่องของอนาคตนั้นเธอเองยังตอบไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ก็คือจากเดิมอะค่ะที่เคยบอกไปคราวที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้มีการต่อเพิ่มหรืออะไรค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ยังมีงานที่ยังทำกันอยู่นะคะ ก็ยังเหมือนเดิม
คือสัญญาหมดจะหมดปีหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีหน้าเราก็เป็นคนทำงานนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ทำตรงไหนเราก็ยินดี แต่ว่าณวันนี้เราก็ยังได้ทำงาน ก็แล้วก็มีอะไรที่ยังอยู่ในมืออยู่ด้วย เราก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางช่องมาเสมออะค่ะ ก็เดี๋ยวก็คงต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ตอนนี้ยังโอเคค่ะ ก็เหมือนเดิม
และสำหรับกระแสละครปีกมงกุฎที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆ จนต้องถ่ายเพิ่มยืดกระแสออกไปแพนเค้กเองก็คิดว่าแฟนๆ น่าจะชอบ ที่เธอนั้นพลิกบทบาทมาเล่นสไตล์นี้บ้าง แต่ถ้าจะมีบทลักษณะนี้มาเสนออีก เธอก็ขอคิดดูก่อนค่ะ
ยังไม่ทราบเลยอะค่ะ ก็ มันสนุกดีเหมือนกันนะคะ มันแบบปลดปล่อย <laughs> แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ต้อด้วย เพราะว่าแกก็ยังแกตั้งใจและแกเต็มที่มาก บทก็ยังมากันเรื่อยๆอะค่ะ ก็ใกล้จบแล้ว ก็คิดว่าน่าจะถูกใจกันค่ะ
เพิ่มตอนไหมคะ
เพิ่มมานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามไม่ได้มากไปกว่านี้ คือไม่อยากให้เรื่องมันเยอะยาวไปมากกว่านี้ก็เอาที่แบบกำลังดีค่ะเนี่ยพี่ต้อเล่าเรื่องมายังดูเหมือนเรื่องจะไปได้อีกยาวมากเลย
ยืดเยื้อ
แต่ว่าก็กระชับค่ะ แล้วก็น่าจะถูกใจชอบ เพราะว่าไม่เคยเห็นเราในบทบาทแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนก็คือแบบเต็มที่ใน character ของตัวเองกัน ก็ถ่ายไปแล้วก็สนุกด้วยก็คงต้องดูตามความเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้ยินดีอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าช่องเตรียมดันแพนเค้กในบทบาทนางร้ายอย่างนี้อีก
ลองเล่นเป็นแบบนี้ดีกว่าใช่ไหม <laughs> ก็คงแล้วแต่โอกาสนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดี
ก็ดูเหมือนว่าเธอยังให้คำตอบแบบกักกักไว้อยู่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แฟนๆของเธอก็รอลุ้นกันละกันค่ะว่าพอหมดสัญญานี้เธอนั้นจะอยู่หรือไป The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของผู้บริหารหนุ่มนักธุรกิจแก๊สรายใหญ่ของไทย คุณกบทิติพงษ์ล้อประเสริฐกับการหาเวลาว่างจากการตะลุยเที่ยววัดทำบุญ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นพิเศษสุดๆนี้กับ topic ว่า กบทิติพงษ์ล้อประเสริฐออกทริปท่องอีสานตะเวนไถ่ชีวิตสัตว์ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ใครจะไปคิดล่ะคะว่านักธุรกิจระดับผู้บริหารอย่างคุณกบ ที่นอกจากจะชอบสะสมพระเครื่องหายากอย่างที่หลายคนรู้กันแล้ว เขายังชอบที่จะหาโอกาสหรือเวลาว่างจากงาน เก็บกระเป๋าออกเดินทางในที่ต่างๆ ซึ่งล่าสุดคุณกบได้ออกทริปสั้นๆ ไปภาคอีสาน ที่คุณกบบอกว่าที่อีสานนั้นมีวัดสวยๆอยู่เยอะ และเขาก็จะแวะไปทำบุญตลอดเส้นทางในทริปนั้น ที่สำคัญที่เขาไม่พลาดเลยก็คือ การปล่อยปลาที่เขาต้องทำทุกครั้งเมื่อเข้าวัดค่ะ
ปีนี้เพิ่งแบบว่าหันมาแบบท่องเที่ยว ในเมืองไทยบ้างครับล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปแบบทริปการท่องเที่ยวมาเป็นของจังหวัดอุดรหนองคายแล้วก็ไปเวียงจันทน์ด้วยครับก็ช่วยโปรโมตการท่องเที่ยวประเทศไทยครับส่วนใหญ่ก็จะชอบไปวัดนะครับ ครั้งที่ผ่านมานี่วัดแบบสวยๆแล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าในเมืองไทยเนี่ยมีวัดสวยๆซึ่งเป็น Dream Destination ของฝรั่งต่างชาติอะครับก็ปกติทุกอาทิตย์เนี่ยผมทำบุญอยู่แล้วแต่ว่าไปทริปเนี้ยผมได้เห็นแบบวัดป่าเขาเรียกวัดป่าภูก้อนนะครับอยู่ที่ อุดรนะครับก็คือสวยมากเหมือนเป็นพระพุทธรูปนอนหินอ่อน และยาวแบบ ใหญ่มากอะครับคือผมทำหมดเลยครับก็จะเป็นถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญทุกประเภทที่มีแบบตู้รับบริจาคอะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือปล่อยปลาครับก็จะซื้อปลาปล่อยตลอด
นอกจากเข้าวัดระหว่างทางท่องเที่ยวแล้ว ในแต่ละอาทิตย์คุณกบจะหาเวลาสักหนึ่งวัน เพื่อเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำมาหลายปีแล้วด้วยค่ะ
วัดที่ไปประจำก็จริงๆแล้วไปเรื่อยครับแต่ว่าถ้า ไม่ขาดเลยก็คือต้องไปวัดใกล้ๆบ้านน่ะครับเหมือนวันอาทิตย์ตื่นนอนมาก็ไปตักบาตรอะไรเงี้ยครับ
ไม่รู้ว่าที่ชอบเข้าวัดนี่แอบไปหาวัตถุมงคลมาบูชาด้วยหรือเปล่าคะคุณกบ